คนผมเดินมาเจออาจารย์นะแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรใครไม่รู้ เฮ้ย อาจารย์ ตอนนี้คือผมเนี่ยเดินหาอาจารย์นะ ไม่รู้ว่าใครกำลังโดนอาจารย์ตีอยู่เลย นู่น อาจารย์ครับ ไอ้นี่ใครเนี่ย คน ไม่รู้ว่าใครนะอาจารย์โมโหมากเลยอาจจะเป็นในคนที่ แปลงกายเป็นสมิงก็ได้นะเนี่ย ดู ดูมันขอร้องใหญ่เลยนะมันขอร้องชีวิตใหญ่เลยทุกคน แล้วอาจารย์ ไปเจอมันที่ไหนครับอาจารย์ เหมือนว่าอาจารย์ชี้ไปด้านบนนะ กูช่วยอะไรมึงไม่ได้ ไม่รู้ว่าถ้าอาจารย์เนี่ยไปจับมันได้ที่ไหนเหมือนกัน แต่กว่าจะเจอตัวมันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ สมิงตัวเนี้ยมันว้าไปว้ามาได้นะ ผมว่า มันคงจะเข็ดไปอีกนานเลย ผมคิดว่าวันนี้จะเดินทางเนี่ยไม่เจอท่านอาจารย์แล้วด้วยแต่มาเจอเนี่ย มันเนี่ยกำลังโดนท่านอาจารย์เนี่ยเล่นงานเลยนะ แล้วดูตอนเนี้ยเหมือนว่าฝนกำลังที่จะตกลงมา เป็นไงมึงไอ้สมิงมึงเข็ดยัง เหมือนว่ามันจะโดนซ้อมจนน่วมเลยนะ โหผมกะว่าจะ เอาวิชาที่ได้มาจากอาจารย์เนี่ยมาจัดการมันสักหน่อยนะขึ้นมาเนี่ย มันเนี่ยโดนอาจารย์เล่นงานไปเรียบร้อยแล้ว ก็ตามเวรกรรมมันไปเลยตอนนี้คือ มันทำอะไรกับคนอื่นไว้มันต้องโดนนะเพราะว่าอาจารย์น่าจะโมโหที่มันเนี่ยแปลงกายเป็นอาจารย์แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นแล้วก็ไป หาคนอื่นมั่วซั่วนะ โดนอีกแล้วทุกคน แล้วผม คิดว่าอาจารย์อยู่ไกลที่ไหนได้มันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านผมนี่แหละ ถึงว่ามันแฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านนะไอ้สมิงตัวเนี้ย เฮ้ย เหมือนว่าท่านอาจารย์เนี่ย แกจะเป็นลมหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนผมขอตัวเข้าไปดูก่อนนะ ท่านอาจารย์อาจจะ สู้กับสมิงตัวนี้จนหมดแรงเลยก็ได้ อาจารย์ อาจารย์ครับ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ ทน ผมขอตัวช่วยท่านอาจารย์ก่อนนะ โห ท่านอาจารย์เจ็บไปหมดแล้วผมว่าตอนเนี้ยเพราะว่าสู้กับไอ้สมิงตัวนั้นมานะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็กโอเคนะทุกคนก็ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยกำลังที่จะเดินทางไปหาท่านอาจารย์นะก็ที่ผมได้เจอจากคลิปเอกเนี่ยผมตกใจเลยนะอยู่ๆเนี่ยมีสมิงต้นไหนไม่รู้เนี่ยได้มาแปลงกายเป็นท่านอาจารย์นะก็ผมเนี่ยรีบเร่งขึ้นไปหาท่านอาจารย์เลยทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยกลับมาจากท่ากลับมาจากที่ไปป่าทันกับท่านอาจารย์เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปหาท่านอาจารย์อีกเลยนะแต่เมื่อวานเนี่ยผมได้ดูคลิปเอกนะก็ได้ยินว่า เหมือนว่าจะมีสมิงต้นหนึ่งเนี่ยแปลงกายเป็นท่านอาจารย์ ไม่รู้ป่านนี้ท่านอาจารย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวรีบเดินทาง ไปขึ้นไปหาท่านอาจารย์ก่อนนะทุกคนไปทุกคนผมเดินมาเจออาจารย์นะแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรใครไม่รู้ เฮ้ย อาจารย์ ตอนนี้คือผมเนี่ยเดินหาอาจารย์นะ ไม่รู้ว่าใครกำลังโดนอาจารย์ตีอยู่เลย นู่น อาจารย์ครับ ไอ้นี่ใครเนี่ย ทน ไม่รู้ว่าใครนะอาจารย์โมโหมากเลยอาจจะเป็นในคนที่ แปลงกายเป็นสมิงก็ได้นะเนี่ย ดู ดูมันขอร้องใหญ่เลยนะมันขอร้องชีวิตใหญ่เลยทุกคน ผมขออยู่ระยะห่างดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันเจ้าเล่ห์อะไรบ้างให้อาจารย์จัดการนะ นี่ มันบอกมันไม่เอาแล้วนะทุกคน นี่ อาจารย์ครับ หุยหุยหุย อาจารย์ตีดัง ตับแล้วทุกคน อาจารย์ตีดังมา โห สะใจมากเลยอาจารย์ทำตีเนี่ย อาจารย์ครับมันทำอะไรอาจารย์ครับ เหมือนอาจารย์จะบอกว่าไอคนเนี้ยนะที่มันแปลงกายเป็นสมิงนะทุกคนเป็นอาจารย์นะ เหมือนว่าอาจารย์เนี่ยแกจะรู้มานานแล้วล่ะผมว่า โทษ ผมว่านะ ไอเนี้ยระยะทางเนี่ย ไม่ไกลจากที่ผมเนี่ยขึ้นมาเลยแต่ตอนเนี้ย เหมือนว่าเริ่มจะค่ำแล้วด้วยแล้วผมเนี่ยบังเอิญมาเจอพอดีเลย ผมเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปนะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยกำลังที่จะโมโหเลยนะ อาจารย์ไอ้สมิงนี้ใช่ไหมครับที่มันทำร้ายอาจารย์ครับ เฮ้ย ผมไม่ช่วยมึงหรอก เหมือนว่ามันเนี่ยจะร้องขอชีวิตจากอาจารย์ใหญ่เลยนะ เพราะว่า มันเนี่ยก็ไปทำผิดนะไอ้สมิงตัวเนี้ย แล้วผมดินข่าวเนี่ยมีคนเนี่ยต้องการตัวมันเยอะมากเพราะว่ามันแปลงกาย ไปทั่วเลยนะทุกคนไอ้คนเนี้ย สมิงตัวเนี้ย แล้วเหมือนว่าอาจารย์เนี่ยโมโหมาก ตั้งแต่ที่ผมเดินทางมากับอาจารย์เนี่ยไม่เคยเจออาจารย์โมโหอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยนะ นี่นะ แล้ว คิดว่าจะไม่เจอซะแล้วแต่ ได้มาเจอกับอาจารย์พอดีเลย อาจารย์ครับ แล้วอาจารย์ ไปเจอมันที่ไหนครับอาจารย์ เหมือนว่าอาจารย์ชี้ไปด้านบนนะ กูช่วยอะไรมึงไม่ได้ มึงเนี่ยแหละที่ ทำร้ายชาวบ้านไปทั่วใช่ไหม นี่นะที่มันแปลงกายไปอาจารย์นะ อาจารย์ก็ได้บอกแล้วทุกคน สุดท้ายมันก็โดนเล่นงานจนได้ แบบนี้ต้องให้มันโดนหนักๆนะ ก็ ดีนะ ถ้าเจอท่านยมเนี่ยท่านยมเนี่ยจัดการยิ่งกว่านี้อีกเลยบอกเลยอันนี้เจอท่านอาจารย์เนี่ยถ้าอาจารย์ถึงจะแก่แล้วเนี่ยแต่ยังมีกำลังที่จะสู้กับมันอยู่ ดูมันร้องอดอวยใหญ่เลยทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะพาทุกคนไปดูมันใกล้ๆนะ นี่ทุกคน มัน ดูดิ ถ้าอาจารย์ก็โมโหมากเลยนะที่มันมาทำอะไรแบบนี้ ถ้าอาจารย์ครับ นั่งพักก่อนก็ได้ท่านอาจารย์ ผมก็มาตามหาท่านอาจารย์นี่แหละ โหเหมือนว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะโมโหมาก ไปเอาไม้มาอีกแล้วดูดิ ทน มันก็ขอร้องชีวิตใหญ่เลย ไปนี่แหละนะมันต้องโดนหนักๆนะ ไม่รู้ว่าถ้าอาจารย์เนี่ยไปจับมันได้ที่ไหนเหมือนกัน แต่กว่าจะเจอตัวมันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ สมิงตัวเนี้ยมันว้าไปว้ามาได้นะ ผมว่า มันคงจะเข็ดไปอีกนานเลย ผมคิดว่าวันนี้จะเดินทางเนี่ยไม่เจอท่านอาจารย์แล้วด้วย แต่มาเจอเนี่ย มันเนี่ยกำลังโดนท่านอาจารย์เนี่ยเล่นงานเลยนะ แล้วดูตอนเนี้ยเหมือนว่าฝนกำลังที่จะตกลงมา เป็นไงมึงไอ้สมิงมึงเข็ดยัง เหมือนว่ามันจะโดนซ้อมจนน่วมเลยนะ โหผมกะว่าจะ เอาวิชาที่ได้มาจากอาจารย์เนี่ยมาจัดการมันสักหน่อยนะขึ้นมาเนี่ย มันเนี่ยโดนอาจารย์เล่นงานไปเรียบร้อยแล้ว ก็ตามเวรกรรมมันไปเลยตอนนี้คือ มันทำอะไรกับคนอื่นไว้มันต้องโดนนะเพราะว่าอาจารย์น่าจะโมโหที่มันเนี่ยแปลงกายเป็นอาจารย์แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นแล้วก็ไปหาคนอื่นมั่วซั่วนะ โดนอีกแล้วทุกคน แล้วผม คิดว่าอาจารย์อยู่ไกลที่ไหนได้มันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านผมนี่แหละ ถึงว่ามันแฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านนะไอ้สมิงตัวเนี้ย อาจารย์เอาเอามันให้สำนึกไปเลยไอ้สมิงเนี่ย มันดูร้ายมากมันทำร้ายชาวบ้านไปทั่ว โอ้โดนหนักโดนหนักโดน แต่อาจารย์แกก็ เหมือนว่าจังไม่อยากให้ผมเนี่ยเข้าไปยุ่งด้วยนะ เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนมันไปละ วิ่งไปนู้นละ ถ้าอาจารย์เนี่ยมันคงจะเข็ดแล้วมั้งครับถ้าอาจารย์ ดูดิมันโดนถ้าอาจารย์ซ้อมเนี่ย ดูจากร่องรอยเลยเนี่ยน่าโดนซ้อมนานแล้วนะ ดู ร่องรอย มันน่าโดนช้ำในตายแล้วมั้งเนี่ยผมว่า คงไม่รอดหรอก ไปไหนแล้วไม่รู้หนีไปทางนู้นนะ ท่านอาจารย์ครับ มันคงจะเข็ดอีกนานอ่ะผมว่า ท่านอาจารย์จะเดินทางกลับแล้วใช่ไหมครับ เฮ้ย เหมือนว่าท่านอาจารย์เนี่ย แกจะเป็นลมหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนผมขอตัวเข้าไปดูก่อนนะ ท่านอาจารย์อาจจะ สู้กับสมิงตัวนี้จนหมดแรงเลยก็ได้ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ทน ผมขอตัวช่วยท่านอาจารย์ก่อนนะ โห ท่านอาจารย์เจ็บไปหมดแล้วผมว่าตอนเนี้ยเพราะว่าสู้กับไอ้สมิงตัวนั้นมานะ นี่ ท่านอาจารย์นั่งพักก่อนก็ได้ครับ ท่านอาจารย์แกน่าน่าจะนั่งพักนะ เพราะ เพราะว่าแกเนี่ยน่าจะหมดแรงที่สู้กับไอ้สมิงต้นนั้นนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ย จะพาท่านอาจารย์เนี่ยไปหาที่ปลอดภัยก่อนแล้วก็ ดูท่านอาจารย์นะโอ้โหแต่ว่าไอ้สมิงตัวเนี้ย มันน่าจะมีฤทธิ์เดชมามากแหละผมว่า ไปท่านอาจารย์ ทุกคน ผมเนี่ย ได้ พาท่านอาจารย์เนี่ยได้พักแล้วนะแล้วก็ท่านอาจารย์เนี่ยบอกว่า ท่านอาจารย์เนี่ยจะนั่งรอผมตรงนี้ ให้ผมเนี่ย ไปเอาน้ำนะที่ต้นน้ำตรงข้างบนแต่ถ้าอาจารย์เนี่ยจะรักษาตัวนิดหน่อยเหมือนว่าถ้าอาจารย์บอกผมมาว่า ถ้าอาจารย์เนี่ยได้สู้กับมัน ระยะเวลาเนี่ยนานมามากแล้วนะ ก็ จนท่านอาจารย์เนี่ยได้ เจ็บตัวนะ แล้วก็ไอ้สมิงตัวเนี้ยเหมือนว่ามันจะเจ็บยิ่งกว่าท่านอาจารย์อีก ไม่เจอใช่ไหมเมื่อกี้ท่านอาจารย์เนี่ยคือโกรธมากแล้วโมโหมาก ที่มันมาทำอะไรแบบนี้นะ ท่านอาจารย์ตีอย่างเดียวเลย ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า เถาวัลย์น้ำที่ท่านอาจารย์ให้ไปหาเนี่ยอยู่ตรงบริเวณไหนนะ ก็เราต้องไปหาเถาวัลย์น้ำกันทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่ารักษาท่านอาจารย์ได้นะ ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีหรือเปล่า เถาวัลย์นั่นน่ะ พอผมเดินกลับ เดิน ไปในป่าท่านกับท่านเนี่ยท่านอาจารย์ก็สอนหลายอย่างอยู่ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะ เหมือนว่าบริเวณนี้จะไม่มี มีขวดพอดีทุกคนเดี๋ยวเรา เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็ ใกล้หมู่บ้านนะ หน้าคนที่มาหา ของป่าแล้วก็ลืมขวดไว้ ผมเนี่ยจะได้เอา ไปใส่ ไปใส่น้ำเถาวัลย์ด้วยพอดีเลย นี่ไปเดี๋ยวเราไปหาดูเถาวัลย์ให้ท่านอาจารย์ก่อน มันแก้ช้ำในนะเถาวัลย์ที่ผมจะไปหาเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอย่างไงนะ แต่ มันเป็นเถาวัลย์น้ำแล้วก็ มันจะมี รักษาตัวได้ แก้ช้ำใน